เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินสวยๆราคาเบาๆกันเลยนะครับผม บ้านพร้อมที่ดินนะครับ หลังนี้ 950,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวบ้านอยู่ในหมู่บ้านวังม่วงนะครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาผม เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ตั้งแต่สร้างยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลยนะครับผม ได้แค่ไปดูแลบ้างนะครับ เจ้าของได้แค่ไปดูแลบ้างนะครับผม รูปที่เห็นก็มีทั้งรูปเก่าและรูปใหม่นะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ไปอยู่นะครับผม ก็เหมือนได้บ้านใหม่เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูบ้านก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับผมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดของเจ้าของก็จะเด้งขึ้นมาครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน